ครับผมโอเคนะครับพี่ต่ายครับวันนี้ แล้วก็วันนี้ผมนะครับ ต้อมพอเพียงนะครับมามาดูรีวิว คาร์บอน คาร์บอนขับนะครับลำนี้สร้างเอง
สร้างเองครับ
สร้างเองหมดเลยนะฮะ อ่ะมาดูกันนะครับ วันนี้มีลมไม่มีลมมีลมมาทางนี้ลมมาทางซ้ายอ่อนๆอ่าใช่ต้องขึ้นแต่ทางขวาไปพี่
ฝา ก็ไปขึ้นทางนู้นเนาะ
อ่ะ ลมมาทางข้างหน้าเราเลยพี่ระวังนะ ลมมาข้างหน้าเราเลยพี่ สวยนะครับตัวนี้เป็นเป็นเวอร์ชันไหนเวอร์ชันสอง
ชั้นที่สองครับ
เวอร์ชันที่สอง
เป็นตัวนี้
จะมีจะมีเวอร์ชันสุดท้ายอยู่นะครับแต่ลำเนี้ยผมบินไปแล้วนะ ตัวนี้ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ กี่กี่ซีซีพี่ตัวนี้เครื่องตัดหญ้ากี่กี่ซีซี
สอง
ฮะ
ห้าสิบสองซีซีครับ
ห้าสิบสองซีซีกำลังเหลือเหลือเหลือแน่ นะครับมา ลากยาวๆนะพี่ลากยาวๆหน่อยครับ โอ้สบายพี่สบายเลย ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับเบนซินตัดหญ้าเอ่อ ห้าห้าสิบสองซีซี ห้าสิบสองซีซีนะครับก็เป็นเครื่องจีนทั่วไปนี่แหละไม่ได้เครื่องยี่ห้ออะไรนะครับ แต่อาการดูแลดีนะพี่ นะครับบินไปเลยนะพี่ อืม อ่ะนะฮะ มันโดนลมนิดนึง ก็ต้องดาวมันลงมาหน่อย สวนลม ใช้คันเร่งเท่าไหร่ครับดูนะครับ พี่บินไปเลยพี่
เจ็ดสิบแปด
ประมาณเจ็ดสิบนะครับ วันนี้ค่อนข้างมีลมนะค่อนข้างมีลม สบายสบายครับพวกนี้ นิดหน่อยดูดูลมนะครับเนี่ยดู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 ถุงนะครับ วันนี้มาค่ำนะครับพี่ต่ายก็มาค่ำเหมือนกัน แต่ละคน
ภารกิจ
ติดภารกิจรับลูกกันทั้งนั้นเลยวุ่นวุ่นมากเลย ก็จะออกจากเมืองมาได้นะครับอ่า ลำนี้ที่ลงขายไหมพี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับลำหนึ่งลำนั้นแก้แก้ไขหลายจุดแล้วครับลำนี้เป็นลำ
อ่า อ่า ลำนี้เป็นเวอร์ชันสองนะครับ
ครับ
ลำเวอร์ชันสามนี่คือแก้มาจนสมบูรณ์หมดแล้วนะ แต่ผมเคยบินลำนี้อยู่เวอร์ชันแรก
ครับ
นะอาการมันไม่ได้มันมันสวยนะครับอาการอาการมันดีเลยแหละ ผมเคยบินอยู่ลำนี้ ตอนนั้นวางวาง โอ เอส สองร้อยนะ
โอ้ยสองร้อยครับ
โอ เอส สองร้อยตอนนั้นเป็นเครื่องไนโตนะครับตอนนั้นผมวางไนโต โอ้โห โคตรแรงอ่ะ
<laughs>
<laughs> ผมยังบอกเลย
แรงมาก
ตอนนั้นเราใส่เท่าไหร่นะพี่คันเร่งเท่าไหร่สามสิบสี่สิบอ่ะ
ยี่สิบห้าสามสิบสามสิบสี่สิบไม่เกินนี้
คันเร่งคันเร่งใช้สามสิบสี่สิบอ่ะเออโคตรแรงอ่ะ
สบายครับ
แรงจนกลัวจนไม่กล้าเร่งสุด <laughs> กลัวไฟวอลหลุด เออแต่อันนี้เป็น ห้าสิบสองซีซี
ครับ
นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ แต่ลำ Prototype เวอร์ชันแรกเนี่ย ผมวาง โอ เอส สองร้อยกันนะ แล้วแกก็ไปวาง พี่ต่ายแกก็เอาไปวาง เอ่อ เอ่อ อะไรนะ อ่า เวอร์ชันแรกพี่วางเท่าไหร่นะ ประมาณ อ่า ประมาณกี่ซีตัวนั้น
เอ่อตัวหมายถึงลำนี้ไหม
เวอร์เวอร์ชันแรก เวอร์ชันแรก
ก็ โอ เอ สองร้อยอ่ะสามสิบห้าซีซี
เอาประมาณสามสิบห้าซีซี อ่า ตอนนั้นนะ แล้วก็มีพี่เอาไปลงไฟลงลงลงเครื่องตัดหญ้าด้วยนี่
ใช่ครับลำหนึ่ง
อ่า สามประมาณสามสิบห้าซีซีตัวนั้นใช่ไหม
ก็ห้าสิบห้าสิบสองเท่ากัน
ตอนนั้นเท่ากันเลยเหรอเอาตัวเดียวกันเลยนะวาง
ครับ ครับ
อ่า ปีกเท่ากันไหมตอนนั้น
ปีกสั้นกว่านี้สิบเซนครับ
สั้นกว่านี้สิบเซน
ครับ
อ่า นะครับ ถือว่าอาการดีนะพี่ low pass มาเลยพี่ low pass ยาวๆไปดิพี่ เลี้ยวไป อ่า โอเค สวยดูครับ อาการเขานิ่งนะ นี่ครับ นี่ครับเขานิ่งนะ ไม่ได้ไม่ขี้เหร่นะครับ อ่า ดูนะครับ ดูดูเครื่องบินเสถียรนะพี่ เสถียรเลยแหละ
ครับ
เสถียร ถ้ามันไม่เสถียรมันอีกอาการหนึ่ง นี่เครื่องตัดหญ้านะครับ
ลองดูไหมครับครู
ถ้าลงสองร้อยจะเป็นยังไง อ้าว ลองดูหน่อยนะครับ เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวก่อนนะพี่ พี่บินไปก่อน มา เดี๋ยวผมตัดกล้องก่อนนะ ตัดกล้องว่าสี่นาทีแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยถ่ายใหม่